สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยผมโอ๋บ้านสวนกดไลค์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆหรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่เกียรติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับก็จะเป็นที่ระลึกวัตถุมงคลของหลวงปู่โสกัสสโป วัดป่าคำแคนเหนืออำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่นนะครับหลวงปู่โสนี่ท่านจะเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในสายปฏิปทาของพระกรรมฐานหลวงปู่มั่นนะครับนี่ก็ถือได้ว่าเป็นสาธมิกของ หลวงปู่ผางจิตตคุตโตนะครับผมซึ่งท่าน พำนักอยู่ที่วัดป่าคำแคนเหนือเป็นอีกฝั่งหนึ่งของเทือกเขานะครับอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นที่ตั้งของวัดป่าดุลหรือวัดอุดมคงคาคีรีเขตนะครับผมตั้งอยู่ในพื้นที่ของอำเภอมัญจาคีรีเหมือนกันนะครับ อันนี้จะเป็นที่ระลึกวัตถุมงคลรุ่น สร้างบารมีนะครับผมที่คณะศิษย์จัดสร้างถวายในปีพ.ศ. 2545 นะครับรูปหล่อของหลวงปู่นี้มีอยู่หลายรุ่นด้วยกันนะครับผมอันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับผมที่โดยส่วนตัวผมโอ๋บ้านสวนชอบมากที่สุดเลยนะครับในบรรดาที่ระลึกวัตถุมงคลประเภทรูปหล่อของหลวงปู่นะครับผมเพราะว่ามีความ สวยงามนะครับจัดสร้างได้อย่างมีมาตรฐานรุ่นอื่นๆก็จัดสร้างได้อย่างมีมาตรฐานเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นความ เห็นส่วนตัวนะครับผมเพราะว่าพิจารณาจากรายละเอียดในมุมต่างๆแล้วนะครับผม เห็นว่า มีการแกะนะครับ แบบพิมพ์นะครับผมพอหล่อเททองออกมาแล้วปรากฏว่าสวยงามแล้วก็เหมือนหลวงปู่มากๆนะครับเดี๋ยวภาพรายละเอียดในส่วนขยายจะเป็นยังไงเพื่อนพี่ๆรับชมไปพร้อมกับผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเลยครับ รูปหล่อของ หลวงปู่โสกัสสโปรุ่นนี้นะครับผมจัดสร้างได้อย่าง สวยงามนะครับชื่อรุ่นก็คือรุ่นสร้างบารมีนะครับ คณะศิษย์จัดสร้างถวายในปีพ.ศ. 2545 นะครับก็เป็นสาธิสลักษณ์รูปเหมือนของหลวงปู่มหาโสกัสสโปนะครับขนาดหน้าตักนี่จะอยู่ประมาณ 1.5 เซนติเมตรนะครับ ส่วนสูงของรูปหล่อ รุ่นนี้นะครับผมจะอยู่ที่ ประมาณ 2.2 เซนนะครับ นะฮะ รวมฐานด้วยนะครับแล้วก็ตัวหนังสือด้านหน้าเขียนหลวงพ่อโสกัสสโปนะครับ นะฮะส่วนด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะเป็นอักขระลายยันต์นะครับผมนะ โม พุท ธา ยะนะครับนี่เป็นอักษรขอมนะครับเขียนไว้ บริเวณฐานด้านหลังนะครับผม ส่วน บริเวณ ใต้ฐานด้านล่างนะครับผมก็จะเป็นยันตัวนะนะครับผมม้วนหางขึ้นไปในลักษณะของ อุณาโลมนะครับนี่ฮะ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับบางคนคิดว่าเป็นตัวอุณาโลมนะครับแต่จริงๆแล้วเป็นตัวนะนะครับผมแล้วก็ม้วนหางขึ้นไปในลักษณะเดียวกันเท่านั้นนะครับ เนื้อหาในการจัดสร้างนี่มีทั้งที่เป็นเนื้อทองคำเนื้อเงินนะครับ แล้วก็นวโลหะตลอดจนถึงเนื้อทองแดงนะครับที่นำมาให้เพื่อนๆพี่ๆชมนี่ไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้อทองแดงหรือเนื้อนวโลหะนะครับผมแต่ว่าสี ค่อนไปทางเนื้อนวโลหะนะครับผมเพราะว่าตามมุมแล้วก็ส่วนต่างๆนี่มีพายประหลอดเงินนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับผมพอ มีความชำนาญนะครับผมพอที่จะ สัมผัสได้ว่าเป็นเนื้อแบบไหนหรือว่า สามารถรู้ได้นะครับผมก็สามารถที่จะ แสดงความคิดเห็นนะครับผมใต้คอมเมนต์นี้นะครับนี่ฮะ การแกะพิมพ์นี่ค่อนข้างที่จะให้รายละเอียดที่เหมือนจริงนะครับผมสังคติที่พาดมาด้านหลังนะครับผมแล้วก็ มี ม้วน จีวรนะครับผมที่ ม้วนขึ้นไปนะครับก่อนทับด้วย ผ้าสังคตินะครับริ้วจีวรนะครับทำได้เหมือนธรรมชาติเป็นอย่างมากนะครับ รูปลักษณะจะคล้ายๆกับ รูปเหมือนสี่อาจารย์นะครับผมที่ มีหลวงปู่ฟั่นหลวงปู่ขาวหลวงปู่จันทร์เขมพโตหลวงปู่อ่อนยันนาสิรินะครับผมที่คณะศิษย์ สร้างถวายพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ไว้เป็นชุดสี่อาจารย์นะครับผม เนี่ยขนาดเดียวกันเลยนะครับผมลักษณะการสร้างก็คล้ายๆกันนะครับผมมีตัวยันอยู่ด้านหลังแบบนี้ฮะ นี่ครับ รูปลักษณ์รูปแบบนี้ค่อนข้างสวยงามนะครับผมมูลค่า ราคาในการเก็บสะสมก็ไม่แพงมากนะครับผมยังอยู่ที่ หลักร้อยกลางๆถึงพันกว่าๆนะครับสำหรับในเนื้อที่ไม่ใช่เนื้อสำคัญนะครับแต่ถ้าเป็นเนื้อสำคัญอย่างเนื้อเงิน เนื้อทองคำอย่างนี้ครับมูลค่าการเก็บสะสมค่อนข้างที่จะสูงนะครับผมเพราะว่า เหรียญที่ระลึกวัตถุมงคลของหลวงปู่โสนี่มีอยู่หลายรุ่นจริงๆนะครับ เพื่อนๆก็ ลองพิจารณาศึกษาแล้วก็ สะสมนะครับ เพื่อนๆพี่ๆดู บริเวณหน้าของหน้าตาของหลวงปู่นะครับผม ลงกล้องส่องขยายแล้วเรียกได้ว่า เหมือนกับหลวงปู่มากๆนะครับนะฮะ เหมือนมีชีวิตเลยนะครับ เบ้าตา รอยยับย่นยู่ แบบผู้เฒ่านะครับ นี่ฮะ เห็นไหมครับ ช่องตีนกากระพุ้งแก้ม ริมฝีปากนะครับผมบริเวณเหี่ยวย่นของลำคอนะครับผิวจีวรต่างๆนะครับเหรียญรุ่นนี้ ผมโอ๋บ้านสวนนี่เห็นรูปหล่อรุ่นอื่นๆของหลวงปู่นะครับก็ไม่ชอบเท่ากับ รุ่นนี้นะครับผมเพราะว่ามีความเหมือนมากอันนี้ไม่ได้เอ็นเอียงในลักษณะของ การจัดสร้างแต่อย่างใดนะครับผมอันนี้เอาที่ผลงานที่สำเร็จออกมาเป็น รูปของหลวงปู่นะครับผมก็พิจารณาได้ว่า มีความสวยงามจริงๆนะครับ เพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับผมมีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ ที่ระลึกวัตถุมงคลของหลวงปู่มหาโสรุ่นนี้นะครับผมก็สามารถที่จะแชร์ความคิดเห็นนะครับผมหรือให้ข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อเป็นการศึกษาร่วมกันเป็นการเผยแพร่ เกียรติคุณบุรพาจารย์ตลอดจนเป็นการเผยแผ่เกียรติคุณ ของศาสนาพุทธไปในตัวนะครับผมกดติดตามโอ๋บ้านสวน ในแต่ละคลิปได้นะครับแล้วก็สามารถ ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆที่ผมเคยรีวิวเกี่ยวกับหลวงปู่โสแล้วก็พ่อแม่ครูบาอาจารย์อื่นๆไว้ ได้นะครับ นี่ฮะช่องทางอื่นๆก็มี TikTok นะครับผมซึ่งจะเป็นคลิปสั้นนะครับซึ่ง พอบันทึกเป็นคลิปสั้นใน TikTok แล้วก็นำมาลงไว้ใน YouTube นะครับผมให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับผมที่ ชอบความรวดเร็วนะครับผมไม่ชอบวิดีโอยาวจนเกินไปนะครับผมก็ เพื่อนๆพี่ๆให้การสนับสนุนโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้นะครับสำหรับในคลิปนี้ถึงแก่เวลาเหมาะสมก็ ต้องขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆนะครับสวัสดีครับ